Global b u d d y โยคะสาระเพื่อความเป็นเลิศการกำหนดเป้าหมายของปีโดยบร์เตอร์ชาลีขอต้อนรับทุกคนสู่ Global b u d d y ในเดือนนี้นี่เป็นเดือนพิเศษเพราะเป็นการเฉลิมฉลอง4ปีของ Global b u d d y ในเดือนมกราคม2026 ดังนั้นขอบคุณด้วยความจริงใจต่อทุกคนที่มีส่วนช่วยทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นและเราทุกคนที่ได้หล่อเลี้ยง v i b เบ t ร o ชให้กับโก o b a บัตตีนี้ซึ่งสร้างความแตกต่างอย่างแน่นอนเรากำลังเริ่มต้นปีใหม่และเราจะกำหนดปีของเราอย่างไรํำหรับฉันเมื่อฉันใคร้ครวน อย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับบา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 คือครูสูงสุดคือดวงวิญญาณเดียวที่เป็นนิรันดร์ผููที่คงรักษาสัจจะสัจจะที่สมบูรณ์สัจจะที่ไม่มีอะไรเจือปนและคำแนะนำหลักที่ท่านมีให้ฉันคือลูกจดจำพ่อและฉันรู้สึกที่จะกำหนดปีนี้ เป้าหมายของปีนี้ให้ที่จะปรับปรุงคุณภาพและปริมาณของการจดจำและรึกถึงซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของเราทุกคนแล้วเมื่อโควิดเริ่มขึ้นฉันตัดสินใจนี่คือสิ่งที่ฉันต้องทำในการเดินทางของบามินในการปรับปรุงคุณภาพของการจดจำและฉันก็เริ่มทำวิจัยภายในและฉันเริ่มสังเกตว่าเมื่อฉันนั่งจดจำาบา ธรรมชาติละเอียดอ่อนมันก็เริ่มเดินทาง travels, ที่ใดก็ตามที่มันไป s <S มันมีอิทธิพลและฉันก็เริ่มเห็นว่าก่อนอื่นฉันเชื่อมโยงสอง ไม่ว่าอะไรที่เชื่อมโยงมันมีอิทธิพลสามมันก็มีอิทธิพลกับสภาพของฉันที่ฉันรู้สึกภายในและทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในทันทีมันเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีดังนั้นฉันเริ่มที่จะให้ความใส่ใจว่าธรรมชาติละเอียดอ่อนนี้มันไปที่ไหนและเมื่อฉันทำฉันก็เริ่มรู้สึกว่านี่เป็นความเพียรพยายามของบามาบาบาวมันช่างเป็นความลึกรู้ ของธรรมชาติละเอียดอ่อนนี้ว่ามันนั้นเดินทางไปทั่วโลกในทันทีไปสู่อดีตในทันทีหรือไปหาบาบาในทันทีในวิธีที่เราให้ความใส่ใจสังเกตอย่างสม่ำเสมอเมื่อเราออกจากพื้นที่ที่เราต้องการจะไปไม่ว่าจะเป็นความทรงจำในอดีตความเจ็บปวดพฤติกรรมของผู้คนให้นำมันกลับมา สู่การเช ab ื่อมโยงที่สูงสุดกับบาบาและนี่เริ่มที่จะเป็นความพยายามของฉัน ในช่วงโควิดและฉันรู้สึกว่าเมื่อฉันจดจำบาบาฉันดาวน์โหลดไวเบรชั่นสูงสุดของบาบาในการเชื่อมโยงบาบามันเป็นการถ่ายทอดสดของพลังงานบริสุทธิ์ที่สูงส่งเข้ามาสู่จิตใจและนั่นเป็นความรู้สึกที่หวานชื่นที่หล่อเลี้ยงฉันหล่อเลี้ยงบรรยากาศรอบตัวฉันและหล่อเลี้ยงดวงวิญญาณรอบตัวฉันด้วย เมื่อธรรมชาติละเอียดอ่อนจดจำผู้มีร่างกายมันเป็นไวเบชั่นที่ต่ำแม้กระทั่งเชื่อมโยงกับอดีต <so my S 1> กับความผิดมันก็เป็นไวเบชั่นที่ต่ำสำหรับฉันนี่คือการจดจ่อของปีของฉันที่จะ <pay attention S 2> ให้ความใส่ใจอย่างสมบูรณ์ว่าธรรมชาติละเอียดอ่อนของฉันเดินทางไป,ท,งไปที่ไหนครั้งหนึ่งบามาบาบาพบลูกสาวของท่าน เดบเบอรดอเตอร์ดารีเนมันชันตาบาบาให้ดิสตรีที่ยาวนานถามว่าลูกยุ่งอยู่ใช่ไหมแล้วท่านเดดดี้ก็พยักหน้าและบาบาพูดบางสิ่งที่ประทับใจฉันแต่สัมผัสฉันหลากหลายหยดสร้างมหาสมุทรและและทุกๆการจดจำจะสร้างมหามหาสมุทร ถ้าเราไปหาบาบาไปหาบาบามันก็จะกลายเป็นมหาสมุทรมันก็จะทรงพลังและนี่เป็นการเดินทางของเราเราเป็นคามาโยคีสำหรับฉันในการกำหนดปีที่จะสังเกตธรรมชาติทละเอียดอ่อนของฉันว่าฉันจดจำอะไรเมื่อใดก็ตามที่ฉันออกจากพื้นที่ที่ฉันต้องการ ฉันจะดึงสติปัญญากลับมาไปหาบาบาไปหาบาบาและนี่ดวงวิญญาณก็จะทรงพลังในทางจิตวิญญาณดังนั้นส่งความปรารถนาดีด้วยความจริงใจต่อโกบอบาตีความปรารถนาดีด้วยความจริงใจสำหรับปี2026และยิ่งกว่าสิ่งใดพิเศษอย่างยิ่งที่จะเพิ่มพูนการจดจำและลึกถึงซึ่งเป็นวิชาที่สูงฝึก ของชีวิตที่สวยงามของ <Thank> you, เรากับบาบาขอบคุณโอมชานติ